เอาะพี่น้องตอนนี้มาหอยปักเซ่เด็ดเนาะชิมมาซื้อสุดโกโกวาให้ร้านเนาะนี่ครองห่านพี่น้องนี่ได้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 ไดเอาพี่น้องหลังจากซื้อสุดโกโกวาเลยเนาะผ่าไซได้สุดหนึ่งเปรี้ยวได้สุดหนึ่งมอแมนนี่ได้สุดหนึ่งนี่มอแมนส่แล้วมอทนาบุ้งนี่มอแมะนนุ่งเลย โกโกวาบูซ่ายไม่คขาใจดีผลลุให้พี่น้องเอ่ออยู่นายังเกาะโอท็อปเนาะนาโอท็อปเด็ดไม่ขามาซื้อซอยเด้อพี่น้องห่านเปินตุ้นนี่งามเลยมีของผู้ใหญ่บอกวะ่าเขาโครงผู้ใหญ่นี่นาซื้อใส่เด้อตุน้นสีมันงามดิมเอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเรียนพูดเสลาวต่อ,อพี่น้องตอนนี้อยู่แค้มคองเนาะออกมาแต่ซื้อชุดโกโกวาเลย กาศิึ้นไปเลนป่นผมแล้วพี่น้องคุณพูดเสลาคุณคุณแล้วพูดเสลาพี่น้องคูณแล้วศิคืนไปเล่นเครื่องพูดผมแล้วพี่นอ้องเลยอาพี่น้องตอนนี้กำลังสิคามไปน้ำคอล,ล,คล,ลองคูณแล้วศิคืนเล่นพูดเสลาคูณแล้วพี่น้องเลยดูบรรยากาศขา่าวน้ำคลองกันบ้านเห็นบ่เว้ยเป็นบ่ป่าใหญ่เว้ย ป่าดบมาหมดนะโอ้ย่ใสายทาหัวกุยเดนสายเด้อเดี๋มื่อนี้มาส่งใหญ่พี่น้องเอ้ยมันกรายือกันไปหับไปส่งเมื่อแล้วแม่ก็ไข่แน่แล้วเนาะก็เลยมาส่งเมื่อโอ้มลพอกาศแม่น้ำโขงแม่น้ำคลองพี่น้องแกงกล่องไปก็มากตไล่นี่จะน่อยเนาะ เพื่อนมาอะไรสีพักพืเบิกทีมงานใส่ชุดกุกวาพี่น้องโอนพี่น้องเอ้ยชุดกุกว่าทางลางป้าเบื้องที้เลี้ยงหุงทีบผมอบัก็มีพี่น้องเอ้ยบ้านก็มีมันนี่เองแคนอยนี่ลูกนี่จินข้านี่อิ่มนี่ก็ข้อาเลยพี่น้องเอ้ยสำสยญาณน้อรับโดยได้บ้านตำรวจโจกโอ้ยเจ๊ยยยยเยยดยยยยยยดยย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 ่ เออบอกพี่สุนะถ่วอพักเลตัพกมาว่าเปลี่ยนพาใหญ่นะเนาะเออไปปวดมาถ่วงพาใหญ่พี่เนงะพายใหญ่ยี่สิบปน ไปเบิง,งข้างขืนวัดพี่น้องเดนจิตายทางขึ้นในเบืองสั้นเต่อเด้พี่น้องเลยเชี่ยวรถขืนวอาเทิ้งผุเลยเสี่ยวรถขึ้นว่าเทิ้งผ่าผุเลยลดเลยดี๋ยวไปเบืองข้างขืนได้พี่น้องเด้อนี่นอพี่น้องพ,อ,งพอเอาเรลียวใส่เขามาแล้วเนาะข้างขึืนกับมีเขาขายนี้อันนี้ทางมาได้พี่น้องท้างมาได้ยางขืนนอสิตกายเลยนอสิแลดไปผุเลยผุแรดไปยางๆเลยรถซื้อ,อยางเดียวไปทำร้างคนเกีย์เนี่ย ทางเด้อ้มีพรรมานอย่างยพี่อที่รรคสด้ายรงนี้ันก็อี้ยงะ้เสลาปลกไเะกพูเลาล้เดียเะล้เเู้่ลซอเดี๋ยวอะเดี๋ยวเไ้งนี่พี่น้องพอแลนตรงมาเลยเกิดชิมาพอทางไปเลยเริ่มขึ้นแด้บ้าง

ภาษาเยี่ยมมากเลนะโอันยันกันแวก็โอเลย่มครับไอซ่าคุยมาไาจะยมตงการนงเหรอ้ว่ากิมิตร็ได้แต่ข้าวองมานี้สอะไรยงกะิมันจะมานีกบสือนท้าขึ้นเลยไามลง

ตงนีนี่มีตุ้มหนอกแล้วว่าถายรุ่นๆแน่ยากเบิ่งแล้ววะเฮ้ยเมื่อปศนี่เราคืูว่าเจียงคนนะนี่ตลาดาะไร้อคุณแร้ทั้งบ้านโอ้โหมคุณแล้วทางบ้านเจ้าลุงนีนีเมตเลยทัางตะกินคุมทอง กระตินคุ้มท้องบรรยากาศบานเฮาเมืองปักเซเบิ่งรถหตอขไเบิ่งรถอดเขาขัวกับสับกับกับหมดอยู่ในคอนใหม่ในน้อยอีกเนาะทาซ้ายสก็อบเนาบรรยากาศถาเบื่อโอ้ฝุ่นล้าดสมวิวนี่พี่น้องมาส่งเอื่อยหมดนี่ไปถูกมาเรามอน นายที <ider> ่หนีม่ได้นีเาีเอีแกันตียืนยืนดีเหอนตะขอสาันายหัไห่ฝ่าใจเสุดกูก็ก่าหวไหมันตะกากได้เว้ยปอดข้อลงหันไหน mắm mọi người đến mắm món ba băng món mỏ mùn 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 muốn một mùn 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 nó mùn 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 thu mùn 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 thu đi. đi. มือยังมือปุบปุบมาตับดีกเนี่ยคือวะเนี่ยสีวะมือเออถวายบังคมบรรยากาศ <c> ถ <oughs> วายบังคมบรรยากาศอายุบาตน,นึง <c oughs> <c oughs> มืดเว้ยโอ้บรรยากาศปากเซพี่น้องเด้อลุงนั่นนี่มีเด้อใช้เบืเ้องอีกพูนทั้งบ้าทจะพูนตะกินขุมทอง ได้สิสู้ให้เบิ่งเดมอนมันมาเรื่อยโอ้โหนี่แหละมองยุ่นตกพี่น้องดอดเคาะที่แหลกขอเห็นน่ะขอว่าไม่นีิยังขอว่าหุณทางเวบ้าต์โมเมนพี่น้องสนามบินพี่น้องเดินยุ่นปักเซ่นี่สู้ไหมเบิ่งเดินยุ่นปักเซ่ได้พี่น้องนี่โอ้โหตะกี้ทอง 谢谢เม <Stadium> ืองปักเซเมืองปักเซไอ้นิ่งเอ้ยนี่เด้อเอือยเจ้าเด้อไอ้นิ่งอยู่ไม่กล้านี่เด้อเอือยเจ้าเอือยคอยเลยพี่น้องนี่มันมีน้องมันอีกผู้หนึ่งอยู่ไม่กล้าแต่ว่าบบเห็นกันผัก ภาคจากกันแต่ยังหน่อยพ่อบล๊ะรบสุขทางใก่พี่น้องรบสุขทางใก่มาส่งเอื่อย,ยอยู่ร้าตลาดก็เลยมาแวะกราบไบท์น้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมีเจ้ากดอินพี่น้องยีเ่เด็ดสุนงค์โอ้า,ออาหนูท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 ู่ป็นจ้ากดอินไหมหนูไป หนมือเ้อมีดอกกุนิดเอทุกันี้ทุกเลยโอ้บรรยากาศงามนีพี่น้องวิวเมืองสกุโอ้สูงเลยโอนบ้านตรงไหนนี่มิด ง่ามบริเทนั้พี่น้องมีดอนอยู่กลางบ้านยังได้อยู่กลางดอนเนาะผู้เาวทังนี้เด้ลักเจ็บได้ท่าน<ม>ปล่อยพูดเลยโอ้มอมอนขี่แกะอีกเว้ยมัน,มน กบกบเบังกบกบเบังกบกบกบโอคือกระดาษโอ้ยเตะดีกึบกบมึงทำกบกบเบิ้งเหฮ้ก็ขี่ม้าเบิ้งมันขี่แกะนี่ตะมุนเลยมึงบดขี่นะหมักมันนี่ตะมุนเอ้ยเบิ้งไหนทำเอบักมุนไหนไว้เอมุนบนไอ้มา่ปสินี่ปกติมอตะมุนเนี่ยหมักมาขี่เนี่ยเปียกขี่ยังไงเต่าแม่งแต่เต่า จะแม่ธรณีพี <S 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 ่น้องนี้ได้รือเล่าุะก็ตายตายใหญ่นะโอ้ยแผลงเบ้เตะลงแกะนี่เลยเป็นวัดเลยมุมหอังเลยนี่พี่น้องอันนั้นหุ่นกเพิ่งเลยไาจันทรังุ่นคือตัวแสเนาะอแกดสามอุ้ง ตัวสิอเดียวอะไรหาเสสิเดียวแตลมุมมันเด้าะมันอะไรเราบังคายถูกไหมถูกไหมโอ้นางคาตมาถูกนางตะมออโอ้ยเนาะคาบิอโอ้ยมือหน่อยคาบิคอีกวันึง สบายประคบนั icana, ่งคาตมาดูแลมันมันวิมัน่ิมาดูแหุ่นก่อนก่อผู้ชายอยู่ยอยู่หนอยู่หนนี่ยตัวผู้ชายอยู่ไทยผู้ชายอยู่นหมอกน้ำพจากซีชีวิไม่ด้เห็นอะไรลงในซอยไทยตามจากน่แกะ พวีณสันดอนพี่น้องเอ้ยเว้ยใช้เหูพวีสันดอนตอนนี้พระพุทธเจ้าคนยังนอวาวุเป็นพคนเกิดนะฝอาจันท์สังงูความมนุษย์เฒ่าฮะคืออุนิตบ่ อาจัดสังโดนดเลยไ่าคืออพอพ่อจะคือแน่เนี๋ยร้านคนกอใหญ่อยว่า,ยคยาคืออีพออ่อยฟพี่พน่อง่ามมาลีนเนาะพุดจัดชันขักเลยสะอาดสะอา้านนี่รย์วมา คุณผู้แค้นให้ทางตะมอตีตรูดตรูดเข้าไปเลยอตาตมาโอ้ยมีเหมียนขาเหมียนยังอีก

ันดัเจติเตปะทาติปุขะอภิเตเจตัปพุทธานังอัิปะโกปโมทาสสนุนักขัณฑ์สุงคารงสุปาภัสสกติตังสุขานุสุโมหตุจักสิทังภูมิจาริยุปัจจานังกายกัมมังวัจกรรมปัจนังนกัมมังปิปิเตปัจจานานิกัตตวะยลันสัตเ์ปัจานีอะไรนะสาธุ ถูหน no no, no no er ังนด้ไหมนังนด้ไหมกินหนังเยอะถูกถูกถูกนุ่มมั้ยถูกถูกถูกวันหนึ่งถูกเอาน้องนี่จะมาลัดของให้เบิกเลยมาบ่โอ้บริเดียวณที่จิบุกพี่กาพีเน่เนาะโอ้ดังแข่ของ

ือว่าสิไปส่งเอื่อยอยู่รักทิศสองเนาะไปเลือนหน่อยๆมองกินเหมือนนั่นแหละไปจะได้ไปเบิ่งอยู่พวนอีกพี่น้องว่าสีมี้ยังกินเนาะไปหมัอวขนมผุร้ทงละทง,ะทงมะม่อนจองผู้เดียวมะม่อนจองบ่ต่อโอ้หมม่อนได้มากรามหดพายญ่แล้วบานนี้ ปกติเห็นแต่ยุนลมพี่น้องเอ้ยมือนีถือว่ามาจำทานไปเลยนี่มองเชียงซีงซ่แหละเรื่อะนะไ,ไปคือเสียงกันนะ <c oughs> ผ่าใหญ่พี่เนาะปกติเห็นแต่ยุนลมนี่มองกา้าบไปใส่แล้วเว้ย หมดโอ๊ตตตตปวดเกือบปวดเก้อไวเอาพี่น้องมาพ่อเอฟซีทางขวาเลี้ยงคนลาขอขอบใจหลายๆเอ่อมีมีทุกแข้งเลยเป็นบ้านดิทำเนื้อก็มีเห็นบ่โอ้ทำเนื้อนี่เนาะทางอีซูโกมาด้วยโดยโดยโดนี่กรน้อยเช่าลงยูทูบไปเบิ่งนน้ำกันโดยโดยขอบใจหลายๆ บอกเล่นหมบ่ได้บายบายโดยโดยทีมงานมากเลยเมาแล้วมีพี่อาอชื่อน้องเมาแล้วนีลูกน้องเนนี้นี่้คายมันโอ้ใส่ไรใส่มอดิกินหอไปขึ้นลยเดียวหรืบุใกบรีเอ้ยกบรี กุบลีซ hey, ah um, oh. ื rup, oh. it. imer, ้อขึ uh. ้นไปญี mm ่ปุ่นเว้ยเฮ้ยให้พอมึงเมืองแนมอนอ่ะโอ้โหดังครบเป็นครบเสือสมพรไปกับซีเมื่อกับมอนใหญ่นายานนี่ได้สองคนนี่ฮะซีมียังอิ่มนี่ขึ้นรถนี่ก็รับหมดแล้วนี่ รถทำไมเนาะแง่มาขี่อยู่บักหาเลยมากเลยตลอดนเกูระอุกใจเี้มาทำกันสคนเรือกันสคนมึงกับกูนี่มารับปลากุีกวูวจะเก่อะไรเว้ยยังไห้นะอิ่มอะไรเจ๊งอีกน จะรับปลากูจะเอาเรือกันแค่สองคนนี่ไรกูจะอยู่ยังไงกูจะขับรถยังไงคนเดียวเนี่ยเอาเนาะพี่น้องเนาะการไปเที่ยวกันสิประมาณนี้นาะพี่น้องเนาะการมือนีเขามาส่งเอื้อยเนาะหัวมันก็มาหับอยู่รับทิพซองกับไปเหรียญผู้เสลาวแน่ผ้าล้านไปเที่ยวผู้เสลาไปกราบบ่ายไปนั่งบนผู้แก็ตไหนนอกพี่น้องนอกกับเรือก็มาม่อนสองคนเมื่อกขามาม่อนมาดิมาม่อนี่กระผู้ของญาติใหนรถโจ๊กตาซื้อนิดแค่น้อย เฮ้ยมันมันเอ้ยไม่มองกูเลยนะนอนมานอนบ่เอาพี่น,อน้องขอขอบใจสบายดี๊ายบายถูกกันไหมก่้นนอนถูกถูกเออขอนอนก่อนมันนี่บ่เบิ่งขอนอนก่อนบ่เบิ่งจะได้ทายเบิ่งน,นีกเนอะ còn mình nón à, đi đấy nó, coi hợp trái, thoải mái đi. mày nhấc mày mà ta lục là cà chít lấp luôn bọn này. ô, lột chộc mày. ô, à mày qua ga xe lốp kìa. bay non non cúp quát quát là, là nón đấy. จกกบกะโจกเลยพี่น้องเอา้าสบ,บายดีพี่น้องบายบายเรียบร้อยแล้วปับบ๊บมอให้มอแล้วเรื่องแล้ว